มันรอดได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ชิเน่เสียหลงตาย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะ เอาโดนเหรอโอ้ my god ไอ้ FallDy เก่งเหมือนกันนะพูดถึง อันแน่ แน่ ไม่ได้หรอกอ่ะรับรับรับสักหน่อยรับสักหน่อยโอ้ยจัดกันเยอะเหลือเกิน แม่งมาทางซ้ายมาทางขวาเลย โอ้ยน้ำแข็งโกรธแค้นอะไรกันปะเนี่ยถามจริง โอ้ยเอาโอเคโอเค อะไรวะเนี่ย อืม เล่นยากแล้วเล่นยากแล้วเออชีตอวยไงชีตอวยแมวไงโอ้โห เนี่ยขอให้ จี เอ็ม เอาชีตอวยอวยเราหน่อยนะปีศาจทัฟฟี่ก็ยกไม่ได้นะคนปีศาจทัฟฟี่ก็ยกไม่ได้เรียมมาเรียมกลับไม่โกงเออใช่เฮ้ย ไอชีตหายโอ้โหเพิ่งโมเสร็จเมื่อกี้หายเลยอะไรกันเนี่ยชีตกู โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห ไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดีไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดีรังแกแมวโอ้รักพี่มากพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะหนีไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยตายไม่ได้นะตายไม่ได้นะแอลฟาแอลฟาเอาอาร์ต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 จะจะหลบไปปุ๊บเจ้าโอ้โห น้อยแน่น้อยแน่เมซิ่งไง ไอ้ภูมิแตกไปมันแตกไปเออ
A mouse has been caught.
ฮัจจ้า โอ้โหคำนี้เขาเขา เขาคือเรตเต็ดไงเออเขาอาร์ตเมซิ่งว่ะโอ้โห เฮ้ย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 มึงฆ่าพี่ปะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้อาร์ตโถ่เอ้ยอาร์ตเอ้ยไอ้อาร์ตเอ้ย อาร์ตหนีเร็วอาร์ตหนีเร็วไอ้โอ้โหอาร์ตมัน top form จริงว่ะช่วงนี้โอ้ my god โอ้ my god นะไปละ ตีพี่เรียนทีเดียวนั่นแหละ ทำไมมันรู้ว่าพี่ยังอยู่ที่เดิมวะแอลฟามึงบ้าปะเนี่ย หรือว่ามันจำสไตล์พี่ว่าพี่บอกว่าเวลาหายตัวให้อยู่กับที่นะมันจะปลอดภัยนี่ไงแตกเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
คมก็ต้องแหลมบ้าไปแล้วอาร์ตหายตัวโยนเลยโยนเลยโยนโยนโยนแมวไม่เชื่อว่ะเฮ้ยโยนจริงว่ะเออแจกกันคมคมน้ำแข็งคม They are imposter among us คนสวยเลยช็อตนี้ คิดว่าคิดว่าจะมัดได้จริงเหรอจริง เออเออ ไอ้
Wait a minute.
ไอ้พอดไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตอีกแล้วไอ้อาร์ตอีกแล้ว ปล่อยแม่งไปเลย กูกูไปจริงละกูไปจริงละ กูไปจริงละกูไม่อยู่ละกูกูไปละกูไปละกูไม่เอาละกูไม่เอาละผมกูพี่พอละ กูไปละกูไปละ เออเอาดิ ไปเลยอาร์ตลุย ติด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 เออออกออกขัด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 ไอ้อาร์ต โอ้กูกูกูเห็นแล้วกูเครียดจริงๆกูเครียดจริงๆ อัดไปได้เออ เออเออดูเต็บดูเต็บนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเอาดีเอาดีโอเคเอาชบโอ้โห อาจจะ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 เป่าจะเฮาจะเฮาชงชิงชิงชิง อาจจะโอ้จู จู
A wedge of cheese has been pushed through.
อาจจะจูกูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย อาจจะจะชูชูปะชูปะชูเออไอ้ไงเออ เออเออ very good อ่ะช่วยช่วยพี่ก่อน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 เออเออโอเคสวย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 เอาเลยภูมิ first ไปนะภูมิ first ไปจัดไปทูซิโร่ภูมิ first ไป <laughs> ดีเลยภูมิ first ไปสวย <laughs> ไม่กิ้งชีสด้วยอาร์ตมันเล่นไม่เป็นเนี่ยอาร์ตมันเล่นนาโปลีไม่เป็น ลาโหมคมเออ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 ทำกับใครทำใครฮะทำใคร ต้องรับบทเรียน FallDy นะ เฮ้ยช่วย ไป อาร์ตอาร์ตพี่เชื่ออาร์ตพี่เชื่อเอออาร์ตพี่เชื่อเพียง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  เออไปเลยชิดจริงของฉัน เออปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจไอ้ไอ้ไอ้โอ้ปั๊มหัวใจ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 เออโอเคสวยสวยนี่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  อุ้ย ไอ้ไอ้เออมีลุ้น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อาร์ตอาร์ตอาร์ตต้องมาละอาร์ตต้องมาละอาร์ตแมวจะล้มละแมวจะล้มละอาร์ตเร็วเร็วเร็ว เร็วอาร์ตเออเอออาร์ตเร็ว very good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  โอ้ยประทับใจประทับใจประทับใจ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
แรงแรงละสิแรงละสิตาแดงไงล่ะทูซิโร่ว้าวว้าว เฮ้ยเรานี่มันเก่งกันนะเนี่ย อ๋อมันมีถังน้ำแข็งบังถึงว่า เฮ้ยอาร์ตกดกระโดดกดกระโดดออกกระโดดออกเออออกออกเร็วอาร์ตออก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 สวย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 ออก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 สวยสวย โอ้สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ โอ้โห เอาอาร์ตมาไปเซตห้องไหนมาไปเซตห้องนอนอ่าโอเคได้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 โอเคไม่แย่ไม่แย่อาร์ตไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ย โอเค เฮ้ยแมวล็อกเดี๋ยวนะอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อแมวล็อกตรงนี้ ไอ้อะไรวะ อืมแอดฝากพี่ผาถือเลยพี่ให้อาร์ตถือเลยเอาเก็บไว้ช่วยนะเก็บไว้ช่วยพี่นะเก็บไว้ช่วยคนอื่นเก็บไว้ช่วย โอเค ดีมาก
A wedge of
ไอ้ พอดีเกินโอเคอาร์ตถือใจกันไว้ถือใจกันไว้ถือใจกันไว้ สวย สวยอาร์ตสวย สวย โอเคโอเคสวยสวยสวยโอ้โอเคอย่าเพิ่งฝืนอย่าเพิ่งฝืนเล่นนะอย่าเพิ่งฝืนเล่นนะอย่าเพิ่งฝืนเล่นใจเย็นก่อนโอเคโอเค อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินยาขวดนั้นไม่ดีให้พี่กินดีกว่าขวดนั้นให้พี่กินดีกว่า พี่ว่าพี่มีดวง มากกว่ากับยาขวดนี้อะ
A mouse has been tied to a rocket.
เชื่อไหม เชื่อพี่ไหมเชื่อพี่ไหมอ่ะเชื่อพี่ไหมมีพี่ก็ดู เดี๋ยวเดี๋ยวดันก่อนดันกันนี่ก่อนดันกันนี่ก่อนดันกันนี่ก่อน
Watch out, mouse.
ดูดูดูนี่ดูนี่ดูนี่อ่ะดู นี่
The wedge of cheese has been so
สวยไอ้โอ้โหกีตาร์อาร์ต เออ เอออ่ะโอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โห แม่งน่ากลัวจัดเลยช็อตนี้โอ้โหนึกว่า jump scare บ้าไปแล้ว
Bye, have a great time.
ไอ้ เดี๋ยวนะคุณคิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอาร์ตพี่เชื่อ อ้าว โอ้โห very good ดีจริงๆน้องรักกูใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ